MG5 คันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นฟิล์ม Hi Kool ceramic มาจากสุโขทัยเลยนะครับ เพื่อมาติดฟิล์มให้มันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มืดนอกสว่างในกันความร้อนดีราคาย่อมเยานะครับ ส่วนบานหน้านะครับเลือกเป็น ซี เอ็ม ยี่สิบ นะครับหรือเทียบเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรอบคันนะครับเลือกเป็นตัวของ ซี เอ็ม ศูนย์ห้า หรือเทียบเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครอยากหาฟิล์มตัวหนึ่งที่มันกันความร้อนดีมาตรฐานนะครับ รับประกันนาน เจ็ด ปีมีรับใบรับประกันพร้อมนะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับ จะสังเกตได้ว่าพอรถสีขาวติดฟิล์มสีดำๆแบบนี้ให้บุคลิกที่ดีมากๆ แล้วก็ทำให้รถสวยขึ้นในอีกหนึ่งระดับเลยนะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันครับว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากข้างในนะครับ ตอนนี้ฟิล์มมันอาจจะมีเม็ดน้ำอยู่ข้างในเล็กน้อยนะครับ เพิ่งติดเสร็จแล้วก็เอามาจอดตากแดดให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ อันนี้คือบานข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ แปดสิบ นะครับสำหรับวิธีการเลือกสีฟิล์มเราเลือกยังไงดี ถ้าอย่างเงี้ยลูกค้ารู้ตัวแล้วครับว่าใช้ตอนกลางวันเยอะแน่ๆ แล้วก็อยากได้ความคมเข้มนะครับ ก็แนะนำเป็น หกสิบ บานหน้ารอบคัน แปดสิบ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหน่อยมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ หรืออย่างเช่นสายตาสั้นสายตายาวนะครับ แนะนำบานหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะ เพราะว่าเราจะได้มองสบายตาครับ สิ่งแรกที่เราควรคำนึงถึงเวลาเราเลือกฟิล์มนะครับ คือเรื่องการมองออกก่อนเลย ต่อให้ฟิล์มนะครับ ดีไม่ดี ถ้าเรามองออกไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ดีนะครับ สว่างมากสำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้จำไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเราอยู่ข้างในประมาณข้างนอก ประมาณนี้ อันนี้เรียกว่ามือนอกสว่างในได้จริงๆนะครับ เราก็พยายามจะถ่ายตัวอย่างให้ลูกค้าหลายๆคนดูเพื่อเราจะได้รู้เนาะว่าเวลาเราติดงานไปแล้วจริงๆอ่ะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Hi Kool Ceramic นะครับเป็นจะเป็นรหัส ซี เอ็ม นะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น ซี บี คือคาร์บอนนะครับ ซี เอ็ม จะเป็นตัวเซรามิก ซี บี จะเป็นคาร์บอนนะครับ จะดูง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือเวลาเราติดฟิล์มแล้วเนี่ยก็อย่าเอาเอามือไปถูนะครับ ถ้ามีรอยมีอะไรนะครับ เข้ามาหาที่ร้านได้เลย แล้วก็เจ็ดวันแล้วนะครับ ห้ามใช้ตัวของกระจกนะครับ ตัวนี้ก็จะปิดไปให้เรียบร้อยแบบนี้ ส่วนใบรับประกันนะครับ รบกวนเก็บไว้ให้หน่อย แต่เราทำข้อมูลไว้นะครับ ในกรณีที่เราจะเคลมก็เคลมได้สบายครับ เราดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะ ไม่ต้องกลัวครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ